มาเฮ็ดข่าว เจ้าสบายดีบ่บ่ได้เป็นโควิดน้ำเขาบ่ <laughs> ยังเลย
ยังน้องไอซ์บอกยังไม่ได้เป็น
เมื่อคืนนี้ยายเขาบอกว่าน้องไอซ์โทรหา ยายจำลองบ่ ค่อยไปฉลองอยู่กาแฟกกอก ฉลองอยู่บ้านป้าแตนยังบ่พอไปเอาอยู่พุ่นอีก เออยายก็ไม่มีอะไรจะพูดปีใหม่นี่ก็ขอให้น้องไอซ์มีความสุขความเจริญทั้งหน้าที่และการงาน ให้ร่ำให้รวย อย่าเจ็บอย่าจนเด้อบักคำน้อย
เด็ดขนาดเลยครับนี่นะคือว่า
รักเสมอ รักเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลง เข้าใจบอ
น้องไอซ์พี่เป้คิดถึงนะขอให้ร่ำให้รวยนะ
อื ม เอา
สวัสดีค่ะน้องไอซ์ขอให้เฮงเฮงปังปังทั้งปีนะครับ คิดถึงนะครับ ครับสวัสดีครับหาไม่ลองเลย
เจ้าหนาวบอยู่พุ่นนะเพชรบูรณ์
โอ้อยู่เพชรบูรณ์ป่ะแม่
โอ้ อยู่เมืองเลยจี
อ๋อ
ลืม
ลืมหมด
เออยายอวยพรให้ละเด้อให้น้องไอมีความสุขความเจร
นี่นะคะ เมื่อป้าจำลองนะคะโทรหาน้องไอซ์นะคะ
ิญ เออคิดสิ่งใดก็ให้สม
ขอบคุณมากค่ะ
ความมุ่งมา่ปรารถ